เปลี่ยนฟิล์มกันความร้อนแล้วจะเย็นขึ้นไหมมืดกว่าเดิมหรือเปล่า ขับแล้วสบายตาไหมกลางคืนเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะครับที่เราต้องจ่ายไปนะครับในคลิปนี้มีคำตอบให้คุณแน่นอนครับ สวัสดีครับพบกันนะครับกับช่องสีชาเลสตันมอนะครับ วันนี้นะฮะหลังจากที่เรารีวิวนะฮะหลังคาแก้วนะฮะในช่วงวันสงกรานต์นะครับที่ผ่านมา ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะ เปลี่ยนฟิล์มกันความร้อนรถยนต์นะฮะของเจ้า Honda HR-V คันนี้นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่ากลางวันนี่ร้อนมากนะฮะโดยเฉพาะบานหน้านะฮะซึ่งฟิล์มที่แถมมาจากศูนย์นะฮะ มันไม่โอเคเลยนะครับแต่เราคงไม่บอกยี่ห้อนะครับว่ายี่ห้อไหนนะฮะเพราะเดี๋ยวจะโดนฟ้อง <laughs> นี่ฮะจับดูตอนนี้ฮะเนี่ยมันก็ตอนนี้อุ่นๆนะอุ่นๆ อุณหภูมิที่วัดได้จากรถยนต์ก็ข้างนอก33องศานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนฟิล์มกันความร้อนทั้ง คันเลยฮะติด ซันรูฟให้หมดเลยนะฮะติดเนี่ยแหละติดให้หมดเลย ไม่ไหวนะฮะร้อนเหลือเกินนะครับบ้านเมืองเรานะฮะเอาไม่อยู่นะครับก็ วันนี้ฮะจัดไปครับ Hi Kool Ceramic BEYOND ใช่ไหมรุ่นนี้ถูกไหมไม่รู้นะฮะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราจองแล้วนะฮะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ สำนักงานใหญ่ของฟิล์ม hikool นะฮะ ก็เปิด map ฮะจะเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับสั่นลุกดิกๆหน่อยฮะสำหรับเมืองไทยก็ ไม่ค่อยดีฮะนะเดี๋ยวเราไปชมครับว่า เปลี่ยนฟิล์มกันรอยแล้วฟิล์มกันรอยฟิล์มกันความร้อนน้ำลายกระเด็น แล้วจะ เย็นขึ้นไหมนะ เย็นกว่าเดิมไหม มืดกว่าเดิมหรือเปล่า ขับแล้วสบายตาไหมกลางคืนเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่นะครับที่เราต้องจ่ายไปนะครับในคลิปนี้ มีคำตอบให้คุณแน่นอนครับติดตามกันยาวๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องซีชาเลสแตนมอฮะด้านล่างนะฮะกดนะฮะกดทีเดียวพอถ้าไม่ต้องกดหลายทีครับขอบคุณมากครับเจอกันยังไม่จบเดี๋ยวไปตามติดตามกันต่อนะครับอ่ะไป
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่ของฟิล์ม hikool นะครับ ซึ่งเราก็จะมาติดฟิล์ม กันความร้อนนะฮะของเจ้า Honda HR-V นะที่เรา ได้รีวิวไปนะครับว่า ช่วงสงกรานต์นั้นมันร้อนเหลือเกินนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ จองคิวไว้นะฮะติดตั้งฟิล์ม กันความร้อนนะของ hikool นะครับ สรุปผมก็เลือกเป็นนะฮะ Super Hi Kool BEYOND CERAMIC นะฮะ ซึ่งบานหน้าก็จะเป็นนะฮะอันนี้ นะ BY 30นะฮะเป็นความเข้ม 40% BY 10 คืออันนี้ติดซันรูฟนะฮะ 50% แล้วก็ BY 15นะฮะอันนี้เป็น 60% นะฮะ BY 15นะครับก็จะ ค่าต่างๆมันจะไม่เท่ากันเนาะ ผมอยากให้ข้างหน้าบานหน้าสบายตากว่านิดนึง ก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ที่สลูปนะครับ BY 20นะฮะมืดหน่อยจะได้ เปิดรับแสงกลางวันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็อันนี้ 60% รอบคันเนาะ
นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับกับการติดฟิล์ม Hi Kool BEYOND CERAMIC นะครับ ชื่อไม่เคยเรียกถูกเลย นะฮะ จาก First Look นะฮะสัมผัสแรกนะฮะนี่ข้างหน้าบานหน้าเรา 40% เนาะ แล้วก็บานข้างนะฮะ เดี๋ยวผมล็อกแสงก่อนนะ นี่ บานหน้า 40% นะครับบานข้าง 60% นะครับ นี่แล้วก็ผมติดสลูปด้วยนะฮะ 50% นะครับ ก็จากที่สัมผัสนะครับ ถ้าเทียบกับ ฟิล์มเก่านะฮะที่ติดนะครับ คือตอนนี้มันก็ร้อนแหละมันเรียกอะไร มันแตะได้ มันอุ่นๆไม่อุ่นหรอกก็ร้อนกว่าเดิมเอ้ยไม่ใช่ร้อนกว่าเดิมพูดผิด ร้อนน้อยกว่าเดิม เนาะใช่ไหมครับ ยิ้มนะฮะไม่ยักหน้างึกๆนะฮะ ส่วนบานสลูปนะฮะ ไม่มืดอ่ะอ๋อมันมืดเพราะว่ามันนี่ นะ ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ผมติด ข้างบน50นะฮะ คราวที่แล้วนี่ถ้าเป็นแบบนี้ผมจอดตากแดดด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย จับไม่ได้เลยนะ อันนี้เย็นนะครับเพราะว่าอุณหภูมิข้างนอกก็ตอนนี้38องศานะครับ พอดีผมล็อกแสงไว้ฮะล็อกโฟกัสด้วยนะฮะ เนี่ยเปิด สลูป นี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ได้อยู่นะฮะ เราไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิฮะแต่ว่า จากความรู้สึกนะฮะก็ ดีกว่าเดิมที่ ติดมากับรถจากศูนย์นะครับ เดี๋ยวไปชมการ มองตอนกลางคืนนึงฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนกลางคืนนะฮะ ว่ามองจากด้านใน แล้วจะมืดแค่ไหนนะครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ตอนกลางคืนนะครับเราก็จะมา ดูกันว่าตอนกลางคืนนะฮะมันจะมืดแค่ไหนนะฮะสำหรับ การมองตอนกลางคืนนะครับตอนนี้ผมถ่ายอยู่นอกรถนะฮะนี่ นอกรถนะฮะ อันนี้ เราก็เข้าไปรถครับ เดี๋ยวรอ นี่ครับ เดี๋ยวนะผมปิดไฟนี้ก่อนไม่ดับ เดี๋ยวรอไฟในเก๋งดับก่อนนะฮะ ต้องสตาร์ทเครื่อง ดับแล้ว นี่ครับ ก็จะมืดประมาณนี้ฮะสำหรับ ตอนกลางคืนนะฮะเปรียบเทียบกับช่วงเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะฮะ ในแสงที่ล็อกไว้ฮะไม่ได้ ออโต้จากกล้องนะครับนี่ฮะ ประมาณนี้ นี่ก็ไปอีกข้างหนึ่งนะครับ ซึ่งข้างบ้านผมมันมืดนะฮะ ก็เล็งเฉพาะด้านไฟหน้าแล้วกันเนาะ นี่ฮะมุมมองเราจาก การ ที่ มองจากที่รถนะฮะ ด้านคนขับนะครับก็จะ มืดประมาณนี้สำหรับฟิล์มด้านหน้าที่ 40% นะครับ เนาะก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปรีวิวนะฮะฟิล์ม hikool นะฮะ ซูเปอร์ อะไรอะ Ceramic BEYOND นั่นแหละประมาณนี้นะฮะ ก็คลิปนี้ทั้งหมดนะฮะผมก็ จ่ายไปนะฮะเป็นโปรโมชั่นฮะก็โดนค่าฟิล์ม รอบคันไปนะฮะทั้งหมดรอบคันแล้วก็ ฟิล์มสลูปนะฮะทั้งหน้าทั้งตอนล่างตอนหลังรวมกันทั้งหมดก็เป็นเงิน 11,500 บาทนะฮะสำหรับ ค่าติดฟิล์มใน ครั้งนี้ครับก็จบกันไปฮะขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะฮะคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนฮะก็ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสีชัยไลฟ์สไตล์มอด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย